สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ.นะครับ2542นะครับ องค์นี้เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับมีชื่อรุ่นว่านะครับนี่ รุ่นปลดหนี้นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับผมพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เขื่องเลยนะครับผม เทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A วัดช้างให้นะครับ นี่ รุ่นปลดหนี้นี่ครับจะใหญ่ฝ่าด้วยนะครับผม องค์ใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับขนาดนี้ก็กำลังเรียกได้ว่ากำลังแฝนนะครับ ปลดหนี้ปี42มาดูงานเลี่ยมพลาสติกก่อนแล้วกันนะครับ เลี่ยมพลาสติกมาให้นี่ก็สวยๆใสๆนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ หูเนี่ยผมก็สั่งแบบไม่ slope นะครับผมให้ตัดตรงไป เพราะว่า เนื้อพลาสติกจะได้เหลือเยอะๆนะครับจะได้มีความแข็งแรงสูงนะครับไม่หักง่ายนะครับผม นี่ก็เป็นงานที่ผม คอมเมนต์เข้าไปนะครับ ไว้ทำแบบนี้นะครับ ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับในปีพ.ศ. 2542 รุ่นปลดหนี้เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะครับรุ่นนี้นี่กดได้เนื้อแน่นมากนะครับ ดูหน้ากันชัดๆก่อนนะครับ แป๊บนะครับ เม็ดตาเส้นหน้าผาก จมูก นี่นะครับปากใบหูสองข้าง สังคตินี้แน่นเปี้ยเลยนะครับ สังคติ ริ้วจีวร เนี่ยเท้าติด บัวนะครับ ติดชัดเจนนะครับพระองค์นี้นี่กดออกมาได้สวยนะครับคมดีนะครับ เนื้อตัวจริงนี่จะแน่นนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ได้เช่าไปเนี่ยองค์นี้เนี่ยเนื้อแน่นเปี้ยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมียันนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ โฟกัสเพื่อความคมชัดนะครับ จังหวัดปัตตานีรุ่นปลดหนี้นะครับแล้วก็42ก็คือปีพ.ศ. 2542นะครับชื่อรุ่นก็ดีนะครับรุ่นปลดหนี้ นี่นะครับ แม่องค์นี้มันเลี่ยมใสดีจริงๆนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ก็ออกวัดช้างให้นะครับอาจารย์นองเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 3,800 บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับ รับประกันแท้ ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็ มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ